สาวน้อยตกน้ำเนี่ยเอาจริงๆแล้วจากหลักฐานเนี่ยก็มีค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้ด้วยนะครับว่าใครกันเป็นคนคิดกลไกของสาวน้อยตกน้ำขึ้นมาเป็นคนแรกแต่จากการสืบค้นของทีมงานเพลินดีของเราเนี่ยก็พบนะครับว่าเกมที่มีลักษณะคล้ายๆกับสาวน้อยตกน้ำเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยในช่วงนั้นมันมีเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า The African Dip ส่วนในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้มีบันทึกชัดเจนนะครับว่าเกมลักษณะนี้เริ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่มันเนี่ยก็พอมีหลักฐานจากหนังสือที่รวบรวมบันทึกเกร็ดเก่าข่าวเก่าชำระเรื่องเก่าในชุดหมายเหตุประเทศสยามเรื่องที่ สองร้อยหกสิบเก้า ที่พูดถึงเรื่องงานภูเขาทองในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเนื้อหาของบทความเนี่ยก็เขียนเอาไว้นะครับว่าปกติเนี่ยงานจะจัดช่วงลอยกระทงผู้คนเนี่ยนิยมเที่ยวซื้อของกินจนกระทั่งวันที่หนึ่งมิถุนายนปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาเราเนี่ยก็เพิ่งจะได้เห็นกิจกรรมประลองฝีมือความแม่นยำที่เรียกกันว่าสาวน้อยตกน้ำซึ่งมันเนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก